พาณิชย์จังหวัดปทุมธานีพร้อมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลนำเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ผ่านการอบรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพด้านการตลาดออนไลน์ digital marketing ร่วมออกร้านโชว์ศักยภาพด้านการผลิตพร้อมเชื่อมโยงตลาดนำผู้ผลิตพบผู้บริโภค นายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรเกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตรจากการและการเจรจาธุรกิจการค้าออฟไลน์ออนไลน์ภายใต้ชื่องานเกษตรอัจฉริยะ Smart Agriculture Business ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Alive Park หอชั้น จี ศูนย์การค้า Future Park จังหวัดปทุมธานี มีนายนิมิตคังคจิตพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีร่วมพิธีเปิดโดยได้มีการนำสินค้าเกษตรเกษตรแปรรูปและสินค้าอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกกว่า หนึ่งร้อย บูธมาเปิดบูธจัดแสดงและจำหน่ายมินิคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังและมีผู้เชี่ยวชาญมีนักธุรกิจคอยให้คำปรึกษาด้านธุรกิจตลอดระยะเวลาการจัดงานและเชื่อมโยงเครือข่ายการตลาดให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการและเพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาดรวมถึงเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการของกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วย สี่ จังหวัดก็คือจังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสมุทรปราการ